รอบรู้เรื่องโรคไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่ง มีรูปร่างคล้ายปีกผีเสื้อ แผ่คลุมอยู่ส่วนหน้าของลำคอ ในภาวะปกติจะมองไม่เห็นจากภายนอก
ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่อะไร
ต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์สู่กระแสเลือด เพื่อช่วยควบคุมการทำงานของร่างกาย เช่น การเจริญเติบโต ควบคุมระดับไขมันในเลือด ควบคุมอารมณ์และการรับความรู้สึก กระตุ้นการเผาผลาญของเซลล์ต่างๆ ช่วยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและผิวหนังโรคไทรอยด์แบ่งง่ายๆได้ห้าประเภทดังนี้ โรคไทรอยด์เป็นพิษหรือไฮเปอร์ไทรอยด์ โรคฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำหรือไฮโปไทรอยด์ โรคก้อนที่ต่อมไทรอยด์ โรคไทรอยด์อักเสบ และโรคมะเร็งไทรอยด์โรคไทรอยด์เป็นพิษหรือไฮเปอร์ไทรอยด์ มีอาการน้ำหนักลด เหนื่อยง่าย
ใจสั่น มืออุ่นชื้น มือสั่น
ขี้ร้อน เหงื่อออกมาก ตาโปน แขนขาไม่มีแรง กระสับกระส่ายขาดสมาธิ ประจำเดือนมาผิดปกติ ผมร่วงการรักษา การรักษาไทรอยด์เป็นพิษ รับประทานยาต้านไทรอยด์ การทานสารรังสีไอโอดีน การผ่าตัดต่อมไทรอยด์โรคฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ หรือไฮโปไทรอยด์ มีอาการน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ขี้หนาวเป็นตะคริวบ่อย ท้องผูก ง่วงนอนอ่อนเพลีย ผิวแห้ง มีบุตรยาก หน้าบวม รอบตาบวม
การรักษา การรักษาภาวะไทรอยด์ต่ำ ทำได้โดยการรับประทานฮอร์โมนไทรอยด์ เพื่อให้ระดับฮอร์โมนไทรอยด์เพิ่มขึ้นเป็นปกติ โดยส่วนมากผู้ป่วยจำเป็นต้องรับประทานฮอร์โมนตลอดชีวิต ภายใต้การดูแลของแพทย์ โรคก้อนที่ต่อมไทรอยด์ มีลักษณะเป็นก้อนเนื้อหรือถุงน้ำ คอโต เป็นก้อนเดี่ยวๆ หรือบางครั้งอาจเห็นเป็นหลายๆก้อน การรักษา โรคก้อนที่ต่อมไทรอยด์ต้องรักษาด้วยการรับประทานยา กลืนสารรังสีไอโอดีน การฉีดยาเข้าไปในก้อน การผ่าตัด และควรรับการตรวจติดตามขนาดก้อนเป็นระยะ โรคไทรอยด์อักเสบ มีอาการเจ็บบริเวณที่คอ บวมแดงร้อน อาจมีไข้ การรักษา การรักษาโรคไทรอยด์อักเสบ ขึ้นอยู่กับสาเหตุและอาการของโรค สามารถรักษาด้วยยาแก้ปวด ยาลดการอักเสบ หรือยาสเตียรอยด์ โรคมะเร็งไทรอยด์ มีก้อนที่คอ มีอาการเสียงแหบ หายใจหรือกลืนลำบาก อาจมีต่อมน้ำเหลืองโต การรักษา การรักษาโรคมะเร็งไทรอยด์ทำได้โดยการผ่าตัด ร่วมกับการกลืนสารรังสีไอโอดีน หลังจากนั้นจะได้รับฮอร์โมนไทรอยด์เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำของโรค ซึ่งผู้ป่วยควรได้รับการตรวจติดตามอย่างสม่ำเสมอตลอดชีวิต คุณรู้หรือยังว่าโรคไทรอยด์ของคุณนั้นเป็นประเภทไหน หากยังไม่ทราบหรือไม่แน่ใจ ควรรีบพบแพทย์ เพื่อตรวจเช็คให้แน่ชัด พร้อมวางแผนการรักษาในลำดับต่อไป